อ่านร้องทำนองไทย
สวัสดีครับ พบกับพี่ต้นและลุงตุ๊บปองกับน้องๆโรงเรียนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี ในอ่านร้องทำนองไทย เพลงเตาะแตะนิทานชาดกเรื่องลูกกวางจอมแก่น
นิทานเรื่อง ตุ๊บปอง ไปดูเพลงเตาะแตะ เรื่อง ตุ๊บปอง ภาค อัญชลี อารีวงศ์
ต่อแต่
ต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งละดาดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าต่อแต่ต่อแต่
ครั้งหนึ่งนานมาทุ่งหญ้ากว้างกว้างยังมีหมู่กวางมากันเยอะแยะ
พ่อกวางแม่กวางยังย่างเหยาะเหยาะลูกกวางออซาะเคลียคลอเกาะแกะ
พาลูกมาเรียนครูสอนเขียนอ่านทุกวันทุกวันละไม่หลอกไม่แหละต่อแต่ต่อแต่
ต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งละดาดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าต่อแต่ต่อแต่ เล่นร้องท่องอ่านทุกวันคลื้นเครงเสียงแจ๋วร้องเจ๋งเพลงเพราะจริงแฮะ
กวางน้อยสามตัวเล่นหัวแก่นแก้วมองหน้ากันแล้วบุ้ยใบเบาะแบะ
แอบออกนอกห้องย่องไปท้ายทุ่งใบไม้มามุงละมาหมกมาแม่ต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้งทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งละดาดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าต่อแต่ต่อแต่
ฉับพลันนั้นเองตัวเป้งหมาป่าด้อมด้อมเดินมาเวียนเวียนแวะแวะ
จ้องตาเป็นมันอาหารมื้อใหญ่สูดน้ำลายไหลได้ทานได้แฮะ
ไม่ทันตั้งตัวโดนยั่วโดนเย้าลูกกวางเดินเข้าละมาเกาะมาแกะ
จะแปลงแต่งร่างอย่างเจ้าชายกบให้ร้องโอะโอะโก้ฮะโก้แฮะต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้งทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งละดาดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าต่อแต่ต่อแต่
จู่ๆเสียงดังปังปังปึงปึง ครูกวางขำขึงอยู่โน่นนั่นแน่
กวางน้อยหน้าเจือนหลบหลังเพื่อนรักอึกอึกอักอักและไม่เอะสักแอะ
ครูกวางรู้ท่าหมาป่าเจ้าเล่ห์ท่าทางเกเรจ้องจะจับแพะ
หมากลัวโดนรุมใช้เท้ากุมหัวกวางมาหลายตัวและไม่กล้าแล้วแหละ
หน้าเจือนจ่อยจ่อยค่อยๆเดินไปวิน่าเสียดายน้ำลายหยดแม่
ต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิงดูดิงละดาดูดิงละแม่ทิ้งเธอช้าต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิงดูดิงละดาดูดิง ละแม่ทิ้งเธอช้าต่อแต่ต่อแต่
ขอขอบคุณคุณลุงตุ๊บปอง ผู้อำนวยการ ครู และน้องๆ โรงเรียนรัตนาธิเบศรที่ร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมไทยผ่านเพลงเตาะแตะ นิทานชาดกเรื่อง ลูกกวางจอมแก่น ทุกคนสามารถเข้าไปอ่านหนังสือ เรื่องตุ๊บปองไปดูเพลงเตาะแตะได้ที่หอสมุดแห่งชาตินะครับ พบกับอ่านร้องทำนองไทยได้ในเพลงต่อไปผ่านทาง Facebook และ YouTube ของสำนักหอสมุดแห่งชาติสำหรับวันนี้สวัสดีครับ